ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ รายการวิธีคิดในชีวิตวิถีใหม่วันนี้นะคะ เรื่องราวของโครงการบิณฑบาตความทุกข์กันต่อวันนี้แขกรับเชิญของเราคุณพยาบาลวิชาชีพนะคะ คุณหมอแดงนะคะ แล้วก็พระอาจารย์มหาวิเชียรชินวังโสค่ะ ที่จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับรายละเอียดที่เจาะลึกลงไปเกี่ยวกับโครงการบิณฑบาตความทุกข์นะคะ ประการแรกเลยอะค่ะอยากถามหมอแดงค่ะว่า โครงการบิณฑบาตความทุกข์เนี่ยมีความเป็นไปเป็นมายังไงคะ
ค่ะสำหรับโครงการบิณฑบาตความทุกข์นะคะออพอดีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยมันมีนโยบายในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุระยะยาว ซึ่งจะต้องให้ในชุมชนของเราเนี่ยค้นหาผู้ป่วยนะคะที่มีภาวะพึ่งพิงเนาะทีนี้พี่ก็ได้ออก ค้นหาผู้ป่วย ในในในชุมชนนะคะได้อยู่ประมาณเกือบร่วมสามสิบรายนะคะซึ่งซึ่งก่อนหน้านั้นนะปกติก็มีการเยี่ยมบ้านปกติอะค่ะแต่ว่าพอมามีนโยบายเนี่ยมันทำให้เราจะต้องนึกถึงว่ามันเป็นโครงการที่ใหญ่มากเพราะว่าคำว่า long term care นี่มันแบบยาวไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็นึกถึงว่าถ้าเราทำคนเดียวเนี่ยเราคงจะทำไม่ไหวหรือเราคงจะเหนื่อยเพราะฉะนั้นต้องมาหาอะไรก็ได้หรือคือจะต้องมีการสร้างการสร้างเครือข่ายนะคะเพื่อที่จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยบรรลุเป้าหมายก็คือทำให้คุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุเนี่ยดีขึ้นเนี่ยค่ะก็ พอเริ่มปุ๊บเนี่ยเราก็มองเห็นศักยภาพของในชุมชนโดยเฉพาะที่วัดวังหินนะคะ ได้ยินในเรื่องของ การเยี่ยมบ้านของพระอาจารย์ซึ่งก่อนหน้านั้นพระอาจารย์มี กิจกรรมเกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลพุทธอยู่แล้วนะคะก็เห็นว่ามันน่าจะมีความสัมพันธ์ต่อเนื่องมายังชุมชน ก็เลยเข้ามากราบนิมนต์ท่านนะคะลงเยี่ยมบ้านด้วยกันเพื่อไปดูในเรื่องของทุกข์ของชุมชนนะคะ
อืมค่ะงั้นเดี๋ยวขอถามลึกลงไปนิดนึงค่ะว่าทำไมถึงตั้งชื่อโครงการค่ะว่าบิณฑบาตความทุกข์พอได้ยินแล้วก็รู้สึกว่าเป็นชื่อที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะตอนนั้นนะพี่นึกถึงว่า ปกติเนี่ยกิจของสงฆ์อย่างหนึ่งก็คือการออกบิณฑบาตที่จะต้องรับอาหารจากชาวบ้านนะคะ มาที่วัดนะคะถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่งถ้าอยากให้พระสงฆ์เนี่ยเป็นที่พึ่งของชุมชนแล้วก็ได้บิณฑบาตเอาความทุกข์ที่ชุมชนมีหรือชาวบ้านคนนั้นๆมีที่เกิดจากการเจ็บป่วยเนี่ยได้ ใช้เขาเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการนำความทุกข์มาแล้วก็โดยการเข้าไปพูดคุยอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะทำให้ความทุกข์นั้นน่ะผ่อนคลายลงไปได้บ้างเบาบางลงไปได้บ้างค่ะ
อืมค่ะทีนี้เอ่อขอเรียนถามพระอาจารย์ค่ะบทบาทของพระสงฆ์กับการดูแลผู้ป่วยอะค่ะพระอาจารย์มีเอ่อความคิดเห็นอย่างไรอะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้
ที่จริงแล้วเรื่องการดูแล ผู้ป่วยเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะ ที่ผู้เจ้าพระอานนท์ออกเยี่ยมพระป่วย นะไปดูแลจนถึงขนาดอาบน้ำให้ซักผ้าไตรจีวรให้แล้วก็แสดงธรรมจนกระทั่งบรรลุเป็นเป็นพระอรหันต์ก่อนที่ท่านจะมรณภาพ
อืม
นะทีนี้อาตมาเอง นะมีโอกาสที่จะได้ไปทำตรงนี้เพราะว่า ได้ไปบรรยายให้ ให้บรรดาแพทย์พยาบาลฟัง เกี่ยวกับเรื่องของกรรมฐานอยู่แล้วแล้ว ก็ได้โอกาสที่ ท่านเหล่านี้นิมนต์ไปเยี่ยมผู้ป่วยที่ติดเตียงอยู่ในโรงพยาบาล มันก็เลย ทำให้เราเกิดประสบการณ์ขึ้นมาหลังจากที่ทำติดต่อมาหลายปี นะ นี้พอ หมอแดงมานิมนต์ก็มีความรู้สึกเหมือนเข้าทาง นะก็ออกไปเยี่ยมออกเยี่ยมก็เห็นปัญหา ซึ่งมันไม่ใช่แค่ปัญหาเรื่องของสุขภาพอย่างเดียวละมันเป็นเรื่องของปัญหาของการดูแลของเรื่องของเศรษฐกิจ นะเรื่องของสิ่งแวดล้อมอะไร เฉพาะของผู้ป่วยแต่ละคนนี้นะ นะมันก็เลยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่แค่ไปให้กำลังใจหรือไปแสดงธรรมให้ฟังละ มันต้องรวมถึงวัตถุสิ่งของอะไรที่เอาไปช่วยด้วยจนกระทั่งถึงกับ ไปทำห้องให้หาอุปกรณ์ทางการแพทย์นะพวกเตียงพวกที่นอนอะไรที่จะไปช่วยเสริมไปเปลี่ยนหัวส้วมให้ไปทำราวเดินให้ก็แปลว่ามันไม่ใช่แค่ไปพูดอย่างเดียวแล้วมันต้องมีกองทุนต้องมีต้องมีทุนที่จะไปทำ นะก็เลย หลังจากที่พูดคุยกันเพราะว่าเราก็ใหม่ๆเองก็ไม่ได้ทำอยู่เฉพาะพระหรือรพสตแค่นั้น นะก็ยังมีทางเทศบาลพระยิมพลที่ที่เข้ามาร่วมด้วยทาง ท้องที่ท้องถิ่นทั้งหมดทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรเงี้ยนะพอพอเห็นปัญหานี้เราก็ เลยมา ประชุมกันแล้วก็หาผ้าป่าสักกองหนึ่ง นะทุกคนก็ช่วยกันผู้ที่มีส่วนร่วมทั้งหลายขอคนละหมื่นคนละหมื่นอะไรเป็นต้น ก็ได้เงินมาประมาณแปดแสนบาทแล้วก็ตั้งเป็นกองทุนบิณฑบาตความทุกข์มันก็เลยมีมีงบที่จะ ไปทำอะไรได้ง่ายขึ้น นะ
อืมค่ะในตอนแรกๆเนี่ยค่ะมีเอ่ออุปสรรคอะไรไหมคะในการดำเนินงาน เมื่อกี้นอกจากเรื่องของทุนแล้ว
อุปสรรคจริงๆก็ อาจจะเกิดจาก ลูกหลานของผู้ป่วยเองที่ไม่อยากจะให้เข้าไปเยี่ยมเท่าไหร่เพราะมีความรู้สึกฉันก็ดูแลพ่อแม่ของฉันดีอยู่แล้วนะบางบางบางบ้านก็เป็นอย่างนั้นหรือ ไม่อยากให้เจ้าหน้าที่เข้าไปเห็นว่าดูแลแย่ขนาดไหนไม่ค่อยสะอาดเลยอะไรเงี้ยกรณีอย่างนี้ก็มี แล้วอุปสรรคอย่างหนึ่งคือ คำพูดของชาวบ้านที่มักจะบอกว่าเอ๊ะทำไมพระไปเยี่ยมที่ไรตายทุกทีเลยเนี่ยคนนี้พระมาเยี่ยมไม่ตายอีกแล้ว <laughs> ซึ่งที่จริงเขาก็เป็นผู้ป่วยที่อาการหนักแล้วนะระยะสุดท้ายแล้ว
การหนักแล้ว
นะอาจจะเป็นแค่คำพูดแซวเล่นเฉยๆแต่ว่า ก็มีผลสะท้อนมาอยู่พอสมควรเราก็ต้องมาปรับตัวเองว่าเอ๊ะตายเพราะเราหรือเปล่าที่ไปเยี่ยม <laughs> หรือเขา หรือเขาจะตายอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออ
ถึงเวลาของเขาแล้ว
ก็
ค่ะ
ก็ทุกปัญหาเลยที่มีก็เราก็จะมานั่งคุยกันและสรุปงาน
ค่ะอันนี้เป็นปัญหาอุปสรรคเริ่มต้นแล้วก็ในมุมของบุคลากรทางการแพทย์อะค่ะพบปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะในระยะเริ่มต้นของของโครงการของโครงการนะคะ
ค่ะสำหรับปัญหาอุปสรรคในช่วงเริ่มต้นก็เป็นในเรื่องของความเชื่ออย่างที่พระอาจารย์ได้นำเรียนเนาะว่าการที่เราจะไปเยี่ยมเขาโดยที่เขาไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนเนี่ยค่ะเวลาไปเยี่ยมบ้านปกติก็จะไปกันแค่คนสองคนแต่นี้เราไปทีมีทั้งทีมสุขภาพนะคะเป็นเจ้าหน้าที่มีจิตอาสา มีพระ เข้าไปเยี่ยมบ้านด้วยมันก็จะเกิดเหมือนกับว่าเอ๊ะมาทำอะไรกันเยอะแยะเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราเราต้องไปขออนุญาตเขาก่อนนะคะบ้านไหนที่ยินดี ที่จะให้เราเยี่ยมแบบทีมแบบนี้ค่ะแบบ
อืม
full team เนาะ ก็เราก็จะลงเยี่ยมบ้านไหนที่เขาปฏิเสธ เราก็จะไม่ไปเยี่ยมนี่ค่ะ
อืมค่ะเป็นอุปสรรคในระยะต้นแล้วเราได้มีการแก้ไขปัญหาอุปสรรคนั้นอย่างไรบ้างคะเมื่อกี้พูดมาประการหนึ่งก็คือเราอาจจะต้องเริ่มต้นจากครอบครัวหรือว่าบ้านที่เขาพร้อมก่อนที่จะเปิดเปิดใจกับการเยี่ยมบ้านหรือว่าการไปเปิดรับโครงการบิณฑบาตความทุกข์อะค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่ที่ช่วยที่ที่ได้ดำเนินการ
ก็มีการ พูดคุยนะคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่าง ผู้เยี่ยมกับผู้ถูกเยี่ยมนะคะว่า รู้สึกยังไงบ้างให้ให้เขาระบายความรู้สึกมาให้เราฟังอะค่ะว่าถ้าเกิดกิจกรรมการเยี่ยมบ้านแบบนี้ค่ะ เขารู้สึกยังไงบ้างดีหรือไม่ดีอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เข้าไปสอบถามเสร็จแล้วก็มันก็จะเป็นการเล่าปากต่อปากว่าเออถ้า มีพระมาเยี่ยมมีทีมสุขภาพมาเยี่ยมหลายๆคนเนี่ยมันทำให้กำลังใจของคนไข้เนี่ย เขาดีขึ้นเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ อย่างทำนองนั้นค่ะแล้วก็ท่านผู้ชมคะถ้าเกิดท่านผู้ชมมีอะไรนะคะข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการเยี่ยมบ้านอย่างเช่นเดียวกับโครงการบิณฑบาตความทุกข์อะค่ะก็สามารถที่จะโพสต์อะไรนะคะข้อคิดเห็นหรือข้อแนะนำเอาไว้ได้นะคะเผื่อพวกพวกเราหรือว่า บุคลากรทางการแพทย์หรือว่าพระเนี่ยค่ะจะได้นำเอาไปใช้ในในการปรับปรับ ยุทธเขาเรียกไงคะปรับกลวิธีในการเยี่ยมบ้านค่ะเอ่อถัดไปเนี่ยค่ะขอถามพระอาจารย์ค่ะว่าเอ่อในระยะเริ่มต้นเนี่ยก็มีอุปสรรคบ้างเนี่ยค่ะการแก้ไขปัญหาอุปสรรคใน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 วิถีของบทบาทของพระสงฆ์เนี่ยค่ะใช้วิธีอะไรบ้างคะในการเอาชนะอุปสรรคอาจจะเป็นเรื่องของความเชื่อหรืออะไรต่างๆที่ที่พบค่ะ
ก็ ถ้าเป็นเรื่องของความเชื่อเนี่ยก็ส่วนมากเขาจะคล้อยตามเขาก่อน อย่างบางบ้านเขาเชื่อว่ามีผีวิ่งอยู่บนหลังคาอย่างเงี้ย <laughs> นะเราก็ใช้วิธีแบบพระนะเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวพระทำน้ำมนต์ให้ พรมน้ำมนต์ให้ไล่ผี <laughs> อะไรเงี้ยนะเอาคือต้องคล้อยตามเขา ต้องคล้อยตามเขาเพราะฉะนั้นการพูดคุยก็จะทำให้เข้าใจว่า
อืม
ผู้ป่วยเป็นยังไงหรือแม้กระทั่ง
อืม
บางคนก็ ปัญหาก็คือ ญาติไม่อยากดูแล เพราะไอ้ตอนดีๆอยู่ก็ไม่ค่อยมาสนใจใยดีเขาเวลาป่วยขึ้นมาก็ต้องมาอยู่ให้เขาดูแลอย่างเงี้ยเป็นต้น นะอันนี้ก็เป็นเรื่องลำบากหน่อยนะก็ คือคงจะอธิบายไปทุกส่วนไม่ได้เพราะแต่ละคนก็มีบริบทแตกต่างกันไปเราก็พยายามที่จะแก้ แก้เท่าที่จะทำได้นะ
อืม ค่ะพระอาจารย์เคยเจอเอ่อกรณีศึกษาที่ที่ยากๆไหมคะในชุมชน
ปัญหาของเราที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ที่เรามาเห็นชัดๆก็คือเรื่องของ เวลาที่เราจะได้ไปพูดคุย คือจะต่างจากที่อาตมาเคยทำก็คือเวลาไปเยี่ยมผู้ป่วยในโรงพยาบาลอย่างเงี้ยเรามีเวลาที่จะพูดคุยกับเขาเต็มที่ โดยที่ไม่มีคนอื่นเข้าไปยุ่ง
อืม อ๋อ
แต่พอไปเป็นทีมใหญ่ฟูลทีมอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่ามีเวลาได้คุยนิดหน่อยเพราะว่าจะต้องมีโน่นนี่นั่นกิจกรรมอย่างอื่น มีถ่ายรูปมีอะไรอย่างเงี้ยนะก็เขาก็ต้องก็ต้องเข้าใจนะฮะว่าจะเป็นต้องมีเพราะว่ามันจะได้มีภาพที่ไปแสดงออกได้ว่าไปทำอะไรกันมาบ้างอย่างเงี้ย ก็ดูเหมือนว่าเรามีเวลาน้อยที่จะไปพูดคุยอย่างเงี้ยนะหรือบางคนก็
อืมเรื่องเวลา
พอไปจริงก็คุยไม่ได้เพราะเขาไม่รับรู้อะไรแล้ว นะไม่รับรู้อะไรแล้วเนี่ยก็เลยมีความรู้สึกว่า มันทำอะไรได้ไม่มากนักเท่าที่อยากจะทำ นะ ตอนนี้ก็คง คงจะต้องมาดูเรื่องของ เวลาที่จะได้มีการพูดคุยกับผู้ป่วยมากขึ้น นะ
อืม
แล้วก็เรื่องของสิ่งของที่จะนำไปเยี่ยมว่ามันทำไงถึงจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ป่วย มากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าถ้าอาหารแห้งที่วัดเตรียมไปก็จะเป็นอาหารทั่วๆไปที่โยมมาใส่บาตรอยู่แล้วนะ ปลากระป๋องอะไรพวกนี้นะ <laughs> มาม่า
อาจจะไม่เหมาะ
ซึ่งบางทีก็ไม่ค่อยมีประโยชน์กับผู้ป่วยสักเท่าไหร่นะ นะและหรือบางทีเราก็มองว่าไอ้ที่เราเอาไปเยี่ยมนี่ผู้ป่วยได้ใช้หรือเปล่า นะเพราะว่าดูแล้วบางอย่างก็ใช้อะไรไม่ได้ก็ญาติผู้ป่วยซะมากกว่าอะไรเงี้ยที่ที่จะได้ใช้ แต่ก็ถือว่าเราก็ได้ทำเต็มที่ที่ที่เราได้ทำแล้ว
อืม ค่ะหมอแดงคะเมื่อกี้เอ่อเมื่อกี้เท่าที่พูดถึงเนี่ยมีการแบ่งผู้ป่วยออกเป็นหลายระยะด้วยกันนะคะใช่ไหมคะถ้าเกิดผู้ป่วยที่อยู่ที่บ้านอาจจะมีติดบ้านติดเตียงพวกเนี้ยค่ะเรามีวิธีการจัดการดูแลที่แตกต่างกันไหมคะในโครงการ
ถ้าเป็นในโครงการพอดีมันก็จะมาสัมพันธ์กับ ในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุระยะยาวนะคะ กลุ่มติดบ้านเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่า caregiver หรือผู้ดูแลผู้สูงอายุที่ผ่านการฝึกอบรมมาแล้วนะคะ เจ็ดสิบ ชั่วโมง ก็จะมีผู้เขาเรียกว่าแจกงานให้เขาไปดูแลว่าหนึ่งคนเนี่ยอาจจะเข้าไปดูแลผู้สูงอายุประมาณ หนึ่งถึงสาม คนเนี้ยค่ะโดยทีมของรพสตเขาจะมีผู้จัดการดูแลผู้สูงอายุให้นะคะ กลุ่มติดบ้านติดเตียงจะเป็นสองกลุ่มนะคะที่เราจะไปบริหารจัดการในเรื่องของ การให้ทีมของผู้ดูแลเนี่ยไปเยี่ยมบ้านอย่างเช่นอาจจะไปเยี่ยมอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งแล้วก็ไปปฏิบัติการให้การดูแลตามที่ เราแนะนำให้เขาไปเนี่ยค่ะ
อืมค่ะ
คือปัจจุบันเนี่ยจะมีผู้ดูแลผู้สูงอายุในตำบลของเราเนี่ยที่ผ่านการอบรมมาแล้วประมาณสิบสองคน คนป่วยของเราที่เป็นกลุ่มติดบ้านติดเตียงเนี่ยเราจะมีประมาณสามสิบห้าคน เพราะฉะนั้นหนึ่งคนก็ประมาณหนึ่งต่อสองต่อสามต่อสี่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะอย่างนี้เพียงพอไหมคะ
ถามว่าเพียงพอไหมก็เพียงพอนะคะ
อ๋อค่ะอย่างนี้หมายถึงว่าแนวทางแบบนี้ค่ะเอ่อขยายออกไปจากที่รพสตภัยชุมพลเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกันในรพสตอื่นด้วยไหมคะ
มีมีทั่วประเทศเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อน่าจะมีต้นแบบเหมือนกันทีนี้ถามลึกไปอีกนิดนึงค่ะในกรณีที่ตอนช่วงนี้เอ่ออาจจะเจออาจจะมีปัญเนาะช่วงนี้ประเทศเรามีปัญหาเรื่องของงานเนี้ยค่ะถ้าเกิดมีคนสนใจที่อยากที่จะเป็น caregiver เงี้ยค่ะเขาจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างไหมคะ
ค่ะสำหรับ
หรือจะมีวิธีสมัครอย่างไร
ค่ะคุณสมบัติของ Caregiver นี่ก็จะเป็น เรื่องของท้องถิ่นนะคะซึ่งซึ่งล่าสุดเนี่ยเขามีการให้จัดการอบรมนักบริบาลชุมชนนะคะหรือจะให้ผู้ดูแลผู้สูงอายุที่เป็นอยู่แล้วเนี่ยค่ะเข้าสมัครไปอยู่ที่ไปทำงานในท้องถิ่นจะได้รับค่าตอบแทน ห้าพัน บาทต่อเดือนอย่างเงี้ยค่ะเป็นอัตราจ้างซึ่งมีนโยบายล่าสุดที่ออกมาล่าสุดอะค่ะหนึ่ง หนึ่งเทศบาลหรือหนึ่งองค์กรเนี่ยจะได้ประมาณสองคนค่ะ
อืม
นอกจากนั้นก็ ความจริงความจริงแล้วเนี่ยในเรื่องของความต้องการการดูแลผู้ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยเนี่ยมีเยอะนะคะ มันก็จะมีหลักสูตรอีกหลักสูตรหนึ่งของ วิทยาลัยพยาบาลต่างๆที่เขาจัดอบรมเป็นผู้ช่วยเหลือคนไข้อันนี้ค่ะ อันนี้ก็มีเหมือนกัน
ค่ะเผื่อกรณีท่านผู้ชมสนใจที่จะเอ่อเป็นผู้ดูแลผู้ป่วยนะคะก็อาจจะใช้แนวทางของที่หมอแดงเอ่อได้ได้ได้แนะนำมาไว้นะคะถัดไปเนี่ยขอเรียนถามพระอาจารย์ค่ะเมื่อกี้ถามหมอแดงเรื่องของการที่จะจัดการกับผู้ป่วยที่ที่อยู่ในระยะที่ต่างกันนะคะพระอาจารย์มีวิธีการเอ่อในเรื่องของการให้อะไรนะคะให้ให้ให้การสนับสนุนเกื้อกูลกับผู้ป่วยที่มีสภาวะแตกต่างกันเช่นติดบ้านติดเตียงอย่างเงี้ยค่ะยังไง
ค่ะ
อันนี้เราก็ก็อาศัยจาก
คะ
ทางหมอแดงทางรพสตที่ที่เขามี มีข้อมูลดิบพวกนี้อยู่แล้วนะที่เข้าไปสัมผัสกับชุมชนโดยตรงอยู่แล้ว มันเราก็จะเป็นเหมือน หมอแดงเป็นทัพหน้าอาตมาก็เป็นทัพหลวงอยู่ข้างหลังคอย <laughs> คอยสนับสนุนอย่างเช่นอาหารที่เหลือจากบิณฑบาตในแต่ละวันก็ เอาไปแจกผู้ป่วยที่ลำบากนะที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีอย่างเงี้ย นะในในทุกเช้านะหรือถ้าบ้านไหนที่ขาดทางบางทีทางกำนันก็วิ่งมาหาบ้านนี้แย่มาขอ นะข้าวสารอาหารแห้งไปให้บ้านนี้หน่อยแย่อะไรเงี้ย คนดูแลก็มีเวลาไปทำหากินอะไรเงี้ยหรือไม่ก็มาของบจากกองทุนไป
อืม
นะบ้านละสองหมื่นเนี่ยไปทำห้องน้ำให้เขาใหม่ไปซ่อมไปติดมุ้งลวดให้บ้านนี้อะไรแล้วแต่ก็ ก็คือเราสามารถทำได้ทันทีเพราะว่าเราไม่ได้สนใจระเบียบของทางราชการ นะที่ต้องมีที่เป็นของตัวเอง อะไรเงี้ยถึงจะไปทำบ้านให้ได้โน่นนี่นั่นซึ่งอันระเบียบของราชการจะหยุ่มหยิมเลยของเรานี่คือคุณจะอาศัยบ้านใครอยู่ก็ช่างอาศัยที่ใครอยู่ก็ไม่เป็นไร ถ้าเห็นว่าจะทำให้ คุณภาพชีวิตดีขึ้นกับคนแก่ติดบ้านติดเตียงเราก็ก็ทำได้เลย
อืมค่ะเมื่อกี้พี่พระอาจารย์พูดว่าในกรณีถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนไข้ที่เขาติดเตียงหรือว่าแบบคนไข้ระยะสุดท้ายอะค่ะพระอาจารย์มีวิธีการจัดการอย่างไรคะซึ่งบางบางคนก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะก็เหมือนกับว่านะ ก็ก็ ไม่น่าจะมีชีวิตอยู่นานเนี้ยค่ะพระสงฆ์เนี่ยจะต้องไปช่วยอะไรเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ที่ไปอยู่บ่อยๆช่วงหลังมานี้คือ ใกล้จะตายจริงๆเลยอย่างเงี้ยนะก็จะ ไปพาญาติพี่น้องเขาสวดมนต์ให้ผู้ป่วยฟัง พอเห็นว่าอันนี้ไม่ไหวละ คงจะไม่พ้นวันนี้พรุ่งนี้อะไรเงี้ยก็จะ ไปพาไปนั่งสวดมนต์เพราะว่าจะไปพูดอะไรเขาก็ไม่รับรู้อะไรแล้วเงี้ยนะ ก็ใช้วิธีการสวดมนต์คือทำไงก็ได้อย่าให้พี่น้องมานั่งคุยหรือคือสังคมชาวบ้านเนี่ยเวลามีใครจะตายจริงๆเนี่ยเขาจะแห่กันมาเยี่ยมแล้วก็คุยกันเอะอะวุ่นวาย ซึ่งไม่ได้ทำให้จิตของผู้ป่วยสงบเราก็จะไปบอกเขาเรื่องนี้
อืม
นะว่า ออกไปคุยห่างหน่อยได้ไหมถ้าใครจะคุยแล้วใครจะมาอยู่ในห้องนี้ก็เดี๋ยวมาสวดมนต์กันก็จะพาเขาสวดมนต์
อืมแสดงว่าการดูแลผู้ป่วยเนี่ยก็มีลักษณะแตกต่างกันตั้งแต่ผู้ป่วยที่ยังสามารถช่วยเหลือตัวเองได้
นะ ใช่ใช่ใช่
ผู้ป่วยที่ติดเตียงแล้วก็ผู้ป่วยในในระยะสุดท้าย
ที่จริงทางวัดเองก็มีเรื่องของวิทยุธรรมะนี่ไปแจกทุกบ้านอยู่แล้วท่านแบบ สูงอายุติดบ้านติดเตียงเนี่ยนะ นะก็ส่วนมากคือที่ญาติพี่น้องที่ฉลาดหน่อยก็จะเปิดให้ฟังอยู่เป็นประจำ นะหรือไม่ผู้สูงอายุเองเปิดเองได้ก็จะเปิดฟังอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแต่ว่าบางบ้านเอาไปแจกญาติพี่น้องก็ไม่เปิดให้ฟังอีก <laughs> บางทีเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน เท่าที่จะทำได้เพราะฉะนั้นบางทีบอกอธิบายไม่ได้หรอกว่าถ้า
อืม
ป่วยระยะนี้จะต้องทำไงป่วยระยะนี้ต้องทำยังไงเพราะมันอยู่ที่ผู้ป่วยด้วยว่า เขาเขาเป็นยังไงด้วยนะฮะเขามีพื้นฐานในการที่จะสนใจในเรื่องของธรรมะมาก่อนไหม
เขารับอะไร
ถ้าเขามีพื้นฐานมาก่อนก็ง่ายมากในการจัดการแต่ถ้าเกิดไม่มีพื้นฐานมาเลยนี่บางทีเขาไม่อยากฟังบางคนก็บอกว่าฟังธรรมะเหมือนกับไปแช่งตัวเองว่าเป็นลางร้ายจะตายเร็วอะไรเงี้ยกลายเป็นอย่างนั้นไป
อืม
บางทีก็เป็นเรื่องยากเหมือนกัน
ค่ะ อืมก็ต้องขึ้นอยู่กับเอ่อ ปัจเจกแต่ละบุคคลด้วยเราก็ต้องใช้กลยุทธ์ให้เหมาะสมอย่างนั้นใช่ไหมคะหมอแดง
ถูกต้อง ถูกต้อง
ค่ะแล้วก็ทีนี้จากการที่เราเอ่อทำดำเนินงานบิณฑบาตความทุกข์มาระยะหนึ่งอะค่ะหมอแดง ลองพูดถึงประโยชน์ที่เกิดขึ้นได้ไหมคะของโครงการที่มีต่อต่อชุมชน ค่ะ
ค่ะ อันดับแรกที่ชุมชนได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือ เอ่อ โดยเฉพาะในผู้ป่วยนะคะ จะเป็นการได้รับการเยี่ยมบ้านที่บูรณาการครบทั้งสี่มิติ ร่างกายจิตใจนะคะ สังคมและด้านจิตวิญญาณอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งบทบาทตรงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของการดูแลของพยาบาลเนี่ยอาจจะได้ไม่ลึกซึ้งเท่ากับผู้นำด้านศาสนา เพราะว่ามันจะมีส่วนหนึ่งของความเชื่อนะคะที่เอ่อเมื่อเมื่อมีความรู้สึกว่าตัวเองป่วยแล้วเนี่ย เอ่อการดูแลด้านจิตใจโดยที่มีมีพระหรือเอ่อผู้นำศาสนามาเยี่ยมอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะทำให้ครอบครัวของเขาอะมีมีความสุขมากขึ้นเนี่ยค่ะ มีที่พึ่งทางใจเพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะ
อืมค่ะพระอาจารย์นะคะหลังจากที่ได้ดำเนินโครงการมาระยะหนึ่งเนี่ยพระอาจารย์เห็นประโยชน์ใดที่ชัดเจนบ้างคะจากโครงการ
ถ้าพูดถึงประโยชน์ของผู้ป่วยหมอแดงคงจะพูดไปแล้วที่จะได้รับนี่ประโยชน์ของวัดเองเนี่ยที่เราเห็นจริงๆก็คือ มันเลิกการแบ่งแยก ในวัดวัดนี้ฉันไม่ได้สร้างวัดนี้ฉันไม่ได้ไปเผาผีเพราะฉะนั้นฉันไม่ไปทำบุญวัดนี้ นะอันนี้เป็นเรื่องของชาวบ้านทั่วไปที่เขาจะแยกอยู่แล้ววัดใครวัดมัน นะแต่พอเราทำเงี้ยกันว่าพอเราลงไปทำทั้งตำบลเนี่ย
อืม
ตอนนี้เขาเลิกแบ่งแยก แล้วที่เห็นชัดที่สุดตอนนี้คือวัดอื่นๆเริ่มเดินตามเรา
อืม
นะมีการออกเยี่ยมชาวบ้านมีข้าวสารอาหารแห้งเริ่มออกไปเยี่ยมชาวบ้านอันนี้คือสิ่งที่อาตมาต้องการมากที่สุดเลย คืออยากให้พระได้ลุกขึ้นมาทำงานกัน นะเพราะว่าถ้าพระมีคุณค่าต่อสังคมนะพระ พระสงฆ์เองหรือพุทธศาสนาก็จะอยู่กับสังคมได้อีกยาวนาน แต่เหมือนกับพระสมัยโบราณที่ สมัยโบราณที่ การศึกษาการเรียนรู้อะไรอยู่ในวัดเรื่องของ อยู่ยารักษาโรคอะไรทั้งหลายมาหาจากวัดอย่างเงี้ยมันวัดมีประโยชน์ต่อสังคมมันก็เกื้อกูลระหว่างบ้านกับวัดอยู่อย่างนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่มีการเกื้อกูลกันต่างคนต่างอยู่นะก็เราวัดเองก็จะถูกสังคมทอดทิ้งเหมือนกัน นะงั้นตอนนี้ถ้าพระลุกขึ้นมาทำงานกัน ทำเท่าที่ตัวเองทำได้เพราะอาตมามองว่า มันไม่ต้องอาศัยวิชาการความรู้อะไรนักหนาเลยก็ขอแค่มีใจแล้วลุกออกไปทำงานช่วยชาวบ้านเพราะแต่ละวัดนะ เชื่อว่ามันมีของที่เหลือใช้อยู่แล้วนะข้าวสารอาหารแห้งอะไรต่างๆเนี่ยเครื่องสังฆทานอะไรที่โยมมาถวายที่เราพอจะเอาไปช่วยชาวบ้านได้ แต่ที่สำคัญก็คือ ใจที่จะให้กับกับญาติโยมที่ใส่บาตรให้เราฉันทุกวันนะฮะไปเยี่ยมเขาสักหน่อยดีไหมเขาป่วยเนี่ยนะเขายังอุตส่าห์ลุกขึ้นมาตักบาตรให้เราได้กินได้ฉันต้องหลายปีอย่างนี้เป็นต้นถ้ามีใจอย่างนี้ก็กลายเป็นการเกื้อกูลกันพึ่งพิงกัน นะก็จะเป็นประโยชน์ทั้งทั้งโยมด้วยทั้งพระด้วย
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ท่านผู้ชมคงได้เห็น ลักษณะของโครงการนะคะว่ามีการดำเนินการเป็นอย่างไรบ้างมีความเป็นมาอย่างไรบ้างแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรบ้างค่ะในครั้งถัดๆไปเนี่ยเราอาจจะได้ พาท่านผู้ชมอะค่ะไปเยี่ยมบ้านของผู้ป่วยแล้วก็อาจจะได้พูดคุยกับผู้ดูแลผู้ป่วยกันนะคะว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรนะคะหรือว่า จะมีเขามีวิธีการในการจัดการปัญหาเกี่ยวกับ ทางด้านสุขภาพในครอบครัวของเขาอย่างไรค่ะ วันนี้ทางรายการก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญนะคะแล้วก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ